แนวความคิดในการจัดซื้อเชื้อเพลิงของโรงไฟฟ้าทุ่งสังกรีนเราซื้อทุกคนที่เข้ามาขายเรา มีน้อยขายน้อยมีมากขายมากรายได้ที่วนเวียนอยู่ในชุมชนที่เกิดขึ้นจากการขายชีวมวลหรือว่าเชื้อเพลิงอยู่ที่ปีละ100
ครับ ครับ
ล้านบาท
ของเหลือใช้นะ
เหลือใช้ครับ
ใช่ไม่ได้เอาของดีมาขายนะ
ไม่เคยมีประโยชน์กับใคร
ครับ
นะครับ100 ล้านบาท
อย่างที่เรารู้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
ตอยางพาราทั้งหลายเป็นปัญหาไม่ได้เป็นรายได้แต่ปัจจุบันนี้กลายเป็นรายได้เสริม2ในการกำจัดใช้ทั้งสารพิษเผาก็เกิดมลพิษแต่ปัจจุบันนี้
ใช่ รายได้ มันจบครับเราจะยังยืนยันปรัชญาในการดำเนินงานก็คือการที่เป็นโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อชุมชนประมาณ
ครับ
30% ครัวเรือนทั้งหมดนะครับที่เราสามารถ supply ได้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลองนึกภาพว่าถ้าเรามีโรงไฟฟ้าแบบนี้มันก็จะมีการ supply ที่ balance กันสมดุลกันนะครับ
ครับ
ในอนาคตเนี่ยผมมองว่าเราจะได้เห็นการขาดแคลนพลังงานแน่นอนครับเราเข้ามาเสริม 9.5 เมกะวัตต์ถ้าเรามีโอกาสที่จะสร้างในจังหวัดหนึ่งอำเภอละสัก1โรงนะครับมันก็จะเป็นเครือข่ายที่จะลดการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศทุกชีวิตทุกกิจกรรมในประเทศมันถูกขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโครงข่ายไฟฟ้าเราไม่แข็งแรงอย่างอื่นเราก็คงจะพัฒนายากแต่สำหรับโรงที่สร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยมันต้องเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับโรงต่อๆไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพยายามยึดถือมาตรฐานในการทำงานที่ดีกว่าเกณฑ์กฎหมายกำหนดตลอดไปครับ